เรื่องนี้เป็นเรื่องที่โคตรน่ากลัวนะฮะ เป็นเรื่องของพี่สาวผมคนหนึ่งได้เล่าให้เรื่องนี้ผมฟัง เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ย้อนกลับไปประมาณสัก 30ถึง35 ปีก่อนนะฮะ พี่สาวผมและครอบครัวของพี่สาวเนี่ยได้ย้ายมาอยู่ในเมืองแห่งหนึ่งแล้วกัน โดยที่ไปหาบ้านเช่า โดยที่เขาได้บ้านเช่าตรงชานเมืองนะฮะ จะเป็นบ้านที่ติดทุ่งนา เป็นบ้านลักษณะที่เป็นบ้านทรงไทยยกสูง โดยมีชานบ้านห้องน้ำข้างบน แล้วก็มีห้องนอนเพียงห้องเดียว ช่วงแรกๆเขาได้ไปพักที่แห่งนี้ฮะ มันก็ไม่มีอะไร แต่บ้านหลังนี้มันจะมีทางที่เราเดินขึ้นไปข้างบน แล้วก็จะเป็นประตูบานเล็กๆ ที่เราต้องเปิดเข้าไปข้างในก่อน ตรงข้างบ้านจะเป็นต้นไม้ยางต้นใหญ่ๆต้นหนึ่งที่ติดกับบ้าน ตอนนั้นพี่เขาเป็นคนที่ไม่กลัวผีเลยนะฮะ ช่วงแรกคุณพ่อก็ทำงานกลับดึกทุกวัน ส่วนคุณแม่นี่จะเป็นแม่บ้านที่รับงานเสื้อผ้ามาเย็บปักถักร้อยที่บ้าน โดยที่วันนั้นตัวพี่สาวผมเนี่ยอยู่กับน้องชายแล้วก็คุณแม่ วันนั้นเป็นวันพระเขาได้ยินเสียงเหมือนคนเดินขึ้นมาในบันได เดินขึ้นมาตุบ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 แล้วกำลังทำท่าจะเปิดประตูเข้ามา เปิดประตูชานบ้านเข้ามา แต่เหมือนเปิดไม่ได้ ตอนนั้นในใจคุณแม่กับพี่สาวเนี่ยคิดว่าเป็นพ่อกลับมาแล้ว แต่มันแปลกอย่างหนึ่งคือว่าถ้าคุณพ่อกลับมาเนี่ยเขาจะเรียกว่าแม่เอ้ย ลูกเอ้ย พ่อกลับมาแล้วประมาณนี้มันเป็นเหมือนรหัสลับที่ทุกครั้งที่คุณพ่อกลับมา แต่พอเสียงนั้นเข้ามาบ้านไม่ได้ เหมือนว่าเสียงนั้นจะเดินลงไปข้างล่าง แล้วคราวนี้เสียงนั้นก็ดังขึ้นมาอีก เป็นเสียงเหมือนว่าคนที่เดินขึ้นมาพร้อมกับลากโซ่ เป็นเสียงโซ่ที่ดังกรึก เสียงฝีเท้าและตามมาด้วยเสียงโซ่กรึกกรึกลากขึ้นมาด้วย วันนั้นตัวคุณแม่ของพี่สาวนะฮะกับตัวพี่สาวผมเนี่ยก็เหมือนฟังเสียงในด้านนอกเนี่ยมันเป็นเสียงอะไร แล้วร่างนี้ก็เปิดประตูเข้ามา มันจะเป็นประตูบานเล็กที่เดินเข้ามาเพื่อที่จะไปถึงชานบ้านเนี่ยร่างนี้ก็เหมือนเดินเดินแล้วก็ลากโซ่ไปมาในบริเวณบ้าน พอแม่ตะโกนว่าเป็นใครร่างนี้ก็เงียบ เสียงนี้ก็เงียบไป พอได้สักพักหนึ่งร่างนี้ก็เหมือนกรึกกรึกกรึกลากโซ่เหมือนเดิม แล้วที่ได้ยินเสียงหนักสุดก็คือว่าเสียงโซ่เนี้ยมาอยู่ตรงทางเข้าประตูห้องที่มีแม่น้องชายแล้วก็ตัวพี่สาวอยู่ เหมือนเขาพยายามที่จะเข้ามาในห้อง ตอนนั้นแม่กลัวสุดขีดก็เลยตะโกนไปว่าใครอย่าเข้ามาร่างนั้นก็เหมือนหยุดชะงักแล้วก็เงียบไป สักพักหนึ่งมันเหมือนเสียงนี้ฮะ มันเป็นเสียงเหมือนวัตถุวัตถุหนึ่งมันมาชนตรงบริเวณรอบนอกของบ้านที่เป็นห้องห้องนี้ฮะ มันเป็นเสียงเหมือนว่าคนที่พยายามที่โหนเชือกแล้วเอาตัวมาชนผนังบ้านดังตุ้มตึ้งอย่างเงี้ยฮะ ตอนนั้นแม่กลัวมากทั้งกลัวทั้งตกใจ เสียงนั้นก็แบบตึ้งตึ้งเหมือนร่างนั้นเอาตัวเองเนี่ยชนกับผนังบ้าน แม่ตกใจมากก็เลยแบบสวดมนต์ไหว้พระแล้วก็พาลูกนอนโอ้ทั้งคืนนะฮะทั้งคืนน่ะเสียงนั้นได้ยินทั้งคืนจนแม่แบบหลับไปตอนไหนไม่รู้ด้วยความที่กลัวพอวันปกติเนี่ยมันจะไม่มีอะไรนะฮะแต่ทุกวันพระวันโกนเนี่ยเขาจะได้ยินเสียงลากโซ่อย่างนี้ทุกวันเลยจนวันหนึ่งเหมือนมีญาติของคุณพ่อมาขอพักด้วยเพื่อมาหางานในจังหวัดนี้มาพักที่บ้านด้วยตอนนั้นคุณแม่อุ่นใจมากโดยที่ญาติของคุณพ่อเนี่ยพักตรงชานบ้านและในคืนนั้นนะเป็นคืนวันพระวันโกนแล้วคืนนั้นเหมือนเดิมแม่ได้ยินเสียงคนลากโซ่ขึ้นมาในบ้านแต่ด้วยความอุ่นใจเขาได้มีญาติของพ่อมาพักด้วยสักพักฮะได้ยินเสียงตะโกนของญาติของคุณพ่อตะโกนว่าผีหลอกแล้วก็วิ่งลงไปนอกบ้านฮะโดยที่วิ่งออกไปไม่คิดชีวิตเลยตอนนั้นคุณแม่ตกใจมากพอได้ยินเสียงนั้นก็เลยหอบลูกตัวเล็กแล้วก็จูงมือพี่สาววิ่งออกมาแบบออกมาจนมาถึงปากซอยฮะพอมาถึงปากซอยเนี่ยด้วยความที่ปากซอยเนี่ยจะมีบ้านของญาติๆของคุณพ่อได้เช่าบ้านอยู่ก็เลยเหมือนไปบ้านหลังเนี้ยไปเล่าเหตุการณ์นี้ให้ฟังเหมือนว่าคนที่เหมือนญาติของคุณพ่อพอได้ฟังปุ๊บก็ทำสีหน้าแบบเอิกเอิกอักอักเหมือนรู้อะไรสักอย่างแต่ไม่พูดพอวันนั้นน่ะคุณพ่อกลับมาจากที่ทำงานน่ะพอไม่เห็นว่าคุณแม่แล้วก็พวกลูกๆนี่อยู่ก็เลยมาตามที่บ้านญาติเพราะว่าทุกครั้งวันไหนที่ไม่มีอะไรทำก็จะมานั่งเล่นที่นี่ก็เลยตามกลับไปที่บ้านคุณแม่ก็บอกว่าไม่ไหวแล้วนะฉันน่ะได้ยินอย่างเงี้ยทุกวันทุกวันฉันไม่ไหวแล้วจนวันนึงอ่ะเรามาเจอญาติของคุณพ่อก็เลยมาถามว่าคุณลุงก็ได้เล่าให้ฟังว่าในคืนนั้นน่ะแกได้ยินเสียงคนลากโซ่ขึ้นมาพอลากโซ่ขึ้นมาแล้วเขาสังเกตในมุ้งเนี่ยเขาเจอว่าเป็นร่างของผู้หญิงคนหนึ่งใส่ชุดคลุมท้องลากโซ่ขึ้นมาพอลากโซ่ขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเหมือนร่างนั้นน่ะก็มาหยุดอยู่ตรงมุ้งของคุณลุงแต่คุณลุงน่ะก็ทำท่าเหมือนว่าแกล้งหลับแต่เหมือนทำตาแบบหลีๆดูว่าผู้หญิงคนนี้เป็นใครด้วยความที่เป็นคนที่ไม่กลัวผีแล้วคุณลุงเนี่ยนอนระหว่างต้นยางที่มันติดกับบ้านแล้วร่างผู้หญิงคนนี้ก็เหมือนเดินเข้าไปที่ต้นไม้แกก็เลยเหมือนว่ามองเงยขึ้นไปข้างบนเห็นว่าผู้หญิงคนนี้เอาโซ่มัดคอตัวเองแล้วก็กระโจมลงมาแล้วก็เหมือนทุรนทุรายทุรนทุรายแล้วเหมือนเอาตัวเองเหวี่ยงแล้วไปชนตรงผนังดังตุ้มแล้วก็ผู้หญิงคนนี้ก็เงียบไปตอนนั้นคุณลุงแกแบบสตันในเหตุการณ์ที่เจอแล้วร่างนั้นก็สงบไปฮะก็ห้อยต่องแต่งในต้นไม้ต้นยางแห่งเนี้ยที่มันติดบริเวณบ้านอ่ะมันใกล้บ้านมากค่ะกิ่งไม้มันระโยงระยางมาในบ้านแล้วคุณลุงก็เลยเดินไปดูว่าสิ่งที่เจอมันคือเรื่องจริงหรือเปล่ามันมีคนมาผูกคอตายในบ้านหลังนี้หรอแล้วสักพักพอเงยหน้ามองร่างเนี้ยเฮือกขึ้นมาแล้วก็บอกช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยฉันด้วยอะไรประมาณนี้เป็นพูดเป็นภาษาเหมือนเพื่อนบ้านนะฮะคุณลุงก็เลยตะโกนว่าผีหลอกผีหลอกก็เลยวิ่งออกไปแล้วก็ตามด้วยคุณแม่แล้วก็ตัวน้องๆอ่ะวิ่งตามพออย่างนั้นปุ๊บเนี่ยฮะก็เลยตัดสินใจว่าจะไม่พักบ้านหลังนี้แล้วก็เลยโทรเหมือนโทรนัดให้เจ้าของบ้านอ่ะ มาเอาเงินงวดสุดท้ายแล้วก็สอบถามว่าบ้านหลังนี้ทำไมมันเป็นอะไรเกิดขึ้นทำไมต้องเจอเหตุการณ์อย่างนี้ก็เลยในบทสรุปว่าคุณป้าเจ้าของบ้านเนี่ยแกก็ได้เล่าให้ฟังว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้านเช่าทรงไทยที่ยกสูงโดยที่มีคู่สามีภรรยาโดยตัวสามีเป็นคนไทยโดยมีเมียเป็นคนเพื่อนบ้านด้วยความที่ตัวเองท้องแล้วเหมือนสามีไปทำงานแล้วไม่ค่อยกลับมาแล้วรู้สึกน้อยใจแล้วก็มีปากเสียงทะเลาะกันผู้หญิงคนนี้ก็เลยเอาโซ่ที่เอาไว้ล่ามของอยู่ข้างล่างบ้านเนี่ยเอามาแล้วก็ลากขึ้นมาแล้วก็มาผูกคอตัวเองเสียชีวิตโดยตัวเองเนี่ยตั้งท้องอ่อนๆอยู่ประมาณสัก4 เดือนแล้วใครมาพักบ้านหลังนี้ก็จะเจอวิญญาณของผู้หญิงพี่คนนี้ทุกวันพระวันโกนเหมือนว่าเขายังใช้ชีวิตประจำวันกิจวัตรก็คือผูกคอตายในบ้านหลังนี้เป็นเรื่องปกติพี่สาวผมเนี่ยได้ยินเหตุการณ์อย่างนี้รวมทั้งตัวคุณพ่อและคุณแม่ก็เลยเป็นเรื่องที่พี่สาวบอกว่าเป็นเรื่องที่โคตรน่ากลัวที่สุดตั้งแต่เกิดมายังไงก็ถ้าใครชอบนะครับเรื่องนี้ขอให้เพื่อนๆพี่ๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เป็นกำลังใจผม ออโต้ The Ghost ในการทำคลิปหน้าต่อไปนะครับขอบคุณมากครับผม